สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ มาชมต้นไม้สวยๆกันอีกหนึ่งชนิดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ นำต้นไม้ อีกหนึ่งสายพันธุ์ มาฝากนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ จะสายพันธุ์เดียวกับ Money Tree นะคะอ่าใบเงินนะคะ สายพันธุ์เดียวกับต้นใบเงิน ชื่อต้น คาซูล่านะคะ คาซูล่า สายพันธุ์กอลัมเจนะคะกอลัมเจ ก็ นี่ก็คือ Money Tree Money Plant ตัวนี้ก็ใบเงินนะคะ ต้นใบเงิน คาซูล่าเหมือนกัน แต่คนละสายพันธุ์นะคะเอ่อคนละ ใช่คนละสายพันธุ์ ฮะ นี่นะคะ ต้นเดี๋ยวมาดูต้นใหญ่เขานะคะ นี่ สามารถปลูกเป็น ทรงพุ่ม หรือ ตกแต่งให้เป็นบอนไซนะคะ ปลูกให้ ตัดแต่งให้เป็น ทรงพุ่มตามใจชอบนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงามลักษณะใบของเขา ถ้าโดนแดดก็จะมีความ ตรงปลายก็จะมีสี แดงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าโดนแดด แต่ถ้าอยู่ในร่มก็จะเขียวนะคะ เขียว นี่ ลักษณะก็ มองดูคล้ายๆปะการังเนาะชนิดหนึ่ง ก็มีชื่อเรียกได้หลายอย่างนะคะ บ้างก็ว่า อะไรนะ เช็ค เช็ค ears Shrek ears ที่ว่าหนัง มนุษย์สีเขียวนะ <laughs> Shrek ears ที่ หูน่าจะเปรียบเทียบหูเขาเนาะ กอลัม กอลัมนี่ก็คงจะเกี่ยวกับเหมือนหูกอลัมหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ นี่หนังไอ้ Lord of the Ring นะ ยังไม่มี ความแน่ชัดว่า กอลัม มาจากเหมือนหูกอลัมหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้ศึกษาถ่องแท้นะคะเพื่อนๆก็ ดูมาคร่าวๆประมาณนี้ นี่ก็คือ ต้นไม้เรียกทรัพย์ ดูดดึงดูดเงิน ว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้ก็ ดีต่อใจนะคะ เสริม เสริม บารมี ก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนๆ เสริมดวง เรียกทรัพย์ Jade Plant สีเหมือนหยก นะคะเพื่อนๆอันนี้ทรง เริ่มเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ส่วนนี้ กระถางนี้กำลัง กำลังเริ่มนะคะ นี่ ตัดแต่งให้เป็นบอนไซตัด ตัดออกไป ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้จะปลูกเป็นในกระถางเล็กๆสวยงาม อย่างนี้ถ้าเขาไม่โดนแดดก็จะสีเขียว ตรงปลายยอดจะเป็นสีเขียว เขียวเข้ม นะคะ ใบอวบน้ำ อันนั้น Money Plant เอ่อ J Plant เหมือนกันแต่ว่า Crassula J Plant ไอ ใบเงิน ใบแตกต่างกันแต่ความอวบน้ำ เหมือนกัน นี่ปลูกเป็นบอนไซสวยงามเลยนะคะเพื่อน J Plants กอลัม อืม นี่ก็จะ อีกหนึ่งต้นนะคะเพื่อนๆต้นนี้ไม่โดนแดด นี่ ต้นนี้ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ปลายยอดจะเป็นสีเขียว นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะปลูกเป็นไม้ประดับบ้านนะคะ สวยงาม นี่เพิ่งตัดแต่งกิ่งเข้าไปนะคะ ยาว ตัดแต่งทรงพุ่มให้เขาแตกใหม่ นะคะเพื่อนๆก็นำ ต้นไม้ประดับสวยๆมาฝากนะคะ หวังว่าคงจะชื่นชอบนะคะเพื่อนๆปลูกไว้ก็ดีต่อใจสวยงามนะคะโอเคนะคะไว้พบกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ